ทำไมชาวนาขาดทุนทุกปี แต่ยังคงทำนา ทุกเช้าในฤดูทำนา เมื่อเริ่มต้นฤดูทำนา ชาวนาในภาคอีสานก็มักจะมีความหวังว่า ปีนี้จะทำนาได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งจะตั้งใจดูแลข้าวให้งอกงาม ตั้งแต่เริ่มต้นหว่านจนกระทั่งเก็บเกี่ยว แต่พอสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่กำไร แต่เป็นหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แม้จะขาดทุนทุกๆปี แต่ก็ยังคงทำนาต่อไป ผมมักจะห้ามพ่อในทุกๆปี เลิกทำนาเถอะพ่อ ทำไปก็ขาดทุน สู้เอาเงินที่ลงทุนทำนาไปซื้อข้าวกินดีกว่า แต่พ่อกลับตอบมาว่า ปู่ย่าตายายเขาพาทำแบบนี้ ถ้าปล่อยที่นาทิ้งว่างเปล่า ชาวบ้านเขาก็จะว่าเราขี้เกียจ อีกอย่าง ข้าวที่เราทำเองมันปลอดภัย ถึงจะขาดทุน แต่เราก็ยังมีข้าวที่ปลอดภัยกิน ความจริงที่ชาวนาเท่านั้นที่รู้ คือข้าวใหม่มันอร่อยต่างกันมากกับข้าวที่ซื้อเขากิน จึงมีคำโบราณที่ว่าข้าวใหม่ปลามัน อยากให้เพื่อนๆลองไปหาข้าวใหม่ทานกันนะครับ รสชาติอร่อยกว่าข้าวที่เราซื้อทานตามร้านมาก ทั้งความมัน ความหวาน ความนุ่ม ซึ่งหากได้ทานรับรองว่าจะติดใจ แต่จะหาซื้อยากหน่อยนะครับ เพราะชาวนาไม่ค่อยเอามาขาย ถ้าอยากทานจริงๆ อาจจะต้องลงมือทำนาเอง เมื่อผมห้ามพ่อไม่เป็นผล ก็คงต้องช่วยแก้ปัญหาการขาดทุนจากผลผลิตที่ตกต่ำ ซึ่งเป็นงานใหญ่เอาการ เพราะพื้นนาที่ทำขาดทั้งแหล่งน้ำชลประทาน ดินขาดแร่ธาตุอาหาร เป็นดินร่วนปนทรายไม่อุ้มน้ำ และต้องใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมาก การแก้ปัญหา จึงต้องใช้เงินทุนและเวลา แค่คำว่าเงินทุนเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าชาวนาทุกบ้านต้องการแก้ไขที่นาตามที่หน่วยงานรัฐส่งเสริม แต่ต้องใช้เงินทุนเยอะมาก แถมสิ่งที่ได้กลับมา อาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ชาวบ้านจึงต้องปล่อยที่นาเป็นเหมือนเดิม ผมเริ่มต้นด้วยการขุดสระและปรับที่นาก่อนเลย นาดินทรายฝนมาน้ำซึมลงดินหายไปหมด ดังนั้นจึงต้องค่อยๆปรับที่นาให้เสมอกัน ในแต่ละแปลง เทคนิคการไถปรับที่นาอย่าไถภายในปีเดียวทั้งหมดนะครับ เพราะจะทำให้ปีนั้นข้าวจะเสียหายหมด เพราะหน้าดินหายไป ค่อยๆไถปีละแปลงสองแปลง เพื่อให้ดินค่อยๆถูกปรับหน้าดิน ถ้าจะให้ดินดี ให้ไถเสริมคันนา ปลูกต้นไม้ไปเลยนะครับ เทคนิคที่ควรจะไถปรับยังไง เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นอยากให้เพื่อนเห็นภาพปัญหาก่อนนะครับ ถ้าฝนตกน้อย แทบจะไม่ได้ข้าวปลูกกลับมาเลย ต้นข้าวงอกมาไม่นานก็จะเหี่ยวยืนต้น หรือบางครั้งหญ้างอกงามกว่าข้าว แทบจะหาต้นข้าวไม่เจอ ถ้าฝนตกมากเกินไป ฝนมักจะมาแรงทันทีข้ามคืน น้ำจึงท่วมข้าวตาย และฝนมักจะตกช่วงที่ข้าวกำลังจะได้ผลผลิต หรือถ้าฝนมาพอดี นาในที่ลุ่มก็จะได้ผลผลิตดี นาในที่ดอนก็จะเจอหญ้าขึ้นไปครึ่งๆทำให้ผลผลิตที่ได้ไม่เต็มที่ สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดนี้ เพื่ออยากให้เพื่อนๆที่จะเริ่มทำนา จะได้รู้ว่าอาจจะเจอปัญหาเหล่านี้ ซึ่งจะต้องแก้ไขดังนี้ ข้อแรกให้ขุดสระเพื่อสร้างแหล่งน้ำสำรอง อย่างน้อยสัก 1-2 บ่อ ถัดจากนั้นให้เจาะน้ำบาดาล แต่ควรมีบ่อ ข้อ 3 ปรับที่นา โดยการทยอยปรับปีละ 1-2 แปลง ควรปรับจากด้านล่างขึ้นมาก่อน ค่อยปรับด้านบนทีหลัง ข้อที่ 4 วางระบบระบายน้ำตามคันนา เพื่อช่วยป้องกันน้ำท่วม คันนาจะขาด เพราะฝนมาเร็วมาก คืนเดียวน้ำก็จะท่วมแล้ว ข้อ 5 ควรไถกลบฟางเพื่อปรับปรุงดิน มีวิธีไถที่จะช่วยไม่ให้หญ้างอกด้วยนะครับ เอาไว้คลิปถัดไป ข้อที่ 6 ใช้ปุ๋ยที่หลากหลายผสมกัน อาจจะผสมระหว่างโดโลไมต์กับปุ๋ยเคมี เอาไว้ค่อยทยอยเอามาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ สนใจเรื่องไหนคอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ